วันนี้เรามีเมนูเค้กข้าวเหนียวหมูทอดมาฝากกันค่ะ GOGI เติมเมนูเดิมๆให้กลายเป็นความอร่อยใหม่ วิธีทำ ใส่เนื้อหมูสันคอติดมันหั่นเส้นลงในภาชนะตามด้วยซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย พริกไทยป่นและน้ำมันพืช คลุกเคล้าให้เข้ากันหมักประมาณ 30 นาที เตรียมไว้ เทแป้งประกอบอาหารตรา GOGI ลงในภาชนะที่มีเนื้อหมูหมักไว้ลงเคล้าให้ทั่ว จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนกระทั่งสุกกรอบ นำขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมัน เทแป้งประกอบอาหารตรา GOGI ลงในภาชนะ ใส่กระเทียมไทยบุบทั้งเปลือก เคล้าให้ทั่ว จากนั้นนำลงทอดในน้ำมันพืชที่อุ่นไว้ ทอดจนกระทั่งสุกกรอบ นำขึ้น พักให้สะเด็ดน้ำมัน ตักข้าวเหนียวนึ่งสุกใส่พิมพ์วงแหวนขนาด 5 นิ้ววางในภาชนะ ตามด้วยหมูทอด ทำเช่นเดิมอีกชั้น โรยหน้าด้วยกระเทียมไทยทอดกรอบ รับประทานคู่กับน้ำจิ้มแจ่วและช่อผักชี พร้อมเสิร์ฟค่ะกับเมนูเค้กข้าวเหนียวหมูทอด ทำง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ กรอบอร่อยทันสมัยใช้ GOGI นะคะ